สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันแล้วครับกับ WB 36 garage นะครับ เช่นเคยครับ เรามีรถดี รถสวย ไมล์น้อย สภาพสมบูรณ์มากๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันครับ กับเจ้าคันข้างหลังผมเลยครับมินินะครับ Countryman Cooper SD นะครับ All4 นะครับ ฟังอย่างนี้แล้วมันก็คือตัวท็อปนั่นเองนะครับ แต่จะสวยขนาดไหนครับ เดี๋ยวต้องไปดูที่ตัวรถกันนะครับนี่ก่อนที่ไปดูที่ตัวรถนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือประวัติของรถคันนี้ก่อนนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เจ้าของคาร์แคร์เป็นคนใช้นะครับ เดี๋ยวเรา insert ภาพที่เราไปรับรถที่คาร์แคร์มานะครับ รถคันนี้ปกติจะไปที่ทำงานกลับมาที่คาร์แคร์นะครับ เจ้าของลงทุนในร้านคาร์แคร์ด้วย แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับ กลับมาที่ร้านคาร์แคร์เนี่ยก็จะเข้าสู่ห้องกระจกเลยครับ insert ภาพอยู่ด้านล่างเลยนะครับนะเดี๋ยวมาดูว่าสวยยังไงนะครับ ก็รถยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์เป็นดีเซลประกอบด้วย turbocharger นะครับ 143 แรงม้านะครับ สวยๆยังไงครับมาดูครับ นี่ครับรถสวยไม่สวยดูง่ายๆเลยครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบเลย นะครับหนึ่งสองสามสี่จุดอยู่ครบนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับ นะครับ สวยๆกันเลยครับ ทั้งขวาแล้วก็ด้านซ้าย นะครับ พิเศษจริงๆ แล้วเนื่องจากคันนี้ครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ในยุคนั้นเนี่ย ลักษณะไฟหน้าเนี่ยจะต่างกับรุ่นธรรมดาตรงที่ว่าไฟหน้าจะเป็นรมดำ ไฟหน้าจะเป็นลักษณะรมดำนะครับ แล้วก็เป็นที่เรียกว่าเป็นไบซีนอนนะครับลักษณะพิเศษของเขา นะครับ และที่สำคัญนะครับ มันมี turbocharger ใช่ไหมครับ ปกติรถเนี่ยครับ รถจะมีสกู๊ปตรงนี้อยู่หน้ารถ แต่ตัวเนี้ยพิเศษก็คือปรับตำแหน่งการ Air Intake นะครับ ให้อยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ เป็นการบอกให้เรารู้ครับว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเทอร์โบนะครับ ทำให้รู้ว่าเป็นตัว S ก็คือตัวท็อปนั่นเองนะครับ ตามผมมาครับ ที่สะดุดตาอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมาพร้อมกับแม็กขอบ 18 นิ้ว นะครับ แล้วก็รมดำมาแบบนี้เลยนะครับ จากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างที่มีลักษณะเป็นแบบเอียงอย่างนี้ครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ตัว S นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์สำคัญก็คือตัว All 4 นะครับ ซึ่งบอกให้รู้ว่ารถคันนี้เป็นรถที่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงครับ การขับเคลื่อน4ล้อของรถคันนี้นะครับ สิ่งที่ได้กลับมาคือเรื่องของการเกาะถนนนะครับ และความเสถียรของตัวรถนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราออกตัว หรือเวลารถขับขี่ไปเนี่ย จะมีการแบ่ง การทำงานของล้อเนี่ย คู่หน้ากับคู่หลังแบบ50-50นะครับ แต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ล้อด้านหน้าที่ล้อด้านหลังนะครับหรือว่าล้อด้านหน้าเนี่ย มีลักษณะลื่นหรือพูดง่ายๆว่าไม่ติดอยู่ที่พื้นอ่ะ มันจะมีการแบ่งส่งกำลังไปล้อฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็น 100%ได้เลยอัตโนมัตินะครับ หรือ แม้แต่ความเร็วเนี่ยเกิน 128 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นความเร็วที่มีการแบบไหลไปเรื่อยๆเนี่ยครับล้อจะขับไปที่ขับหลัง 100%นะครับ หน้าจะเป็นตัวแค่ควบคุมล้อด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับ เพื่อให้รถมันเสถียรที่สุดนะครับอันนี้คือข้อดีของ All 4 นะครับตามมาต่อนะครับ สังเกตนะครับว่ารถคันนี้สีต่างๆ เนี่ย ไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เดิมบางจากโรงงานแบบนี้และที่สำคัญลูกค้าเคลือบแก้วมาตั้งแต่ต้นและดูแลมาตลอดนะครับ สังเกตได้ขอบเงินตรงนี้ครับ ขอบต่างๆเนี่ยไม่มีรอยเลยครับยังไม่มีรอยเสี้ยนไม่มีรอยอะไรเลยครับพอเขาดูแลรักษาอย่างดียางเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนนะครับ นี่คือมาตั้งแต่ปี 14 ยังไงก็คืออย่างนั้นเลยนะครับอ่ะมาด้านหลังครับ ด้านหลังท่อเนี่ยก็จะออกเป็นสองท่ออย่างนี้นะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าเป็น Cooper S นะครับ แล้วก็มี SD เข้ามาให้เรารู้ว่ามันเป็นคือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ การเปิดก็ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วดึงนี้ขึ้นนะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่สัมภาระเนี่ยจะค่อนข้างกว้างกว่าตัว 3 ประตูนะครับมาดูตรงนี้นี่ครับ สภาพสวยไม่สวยดูนี่ครับ นอกจากสีแล้วนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ ไม่มีการถอดประกอบไขใดๆทั้งสิ้น ครับรถคันนี้บอกว่าใครได้ไปโคตรคุ้ม เพราะว่าลูกค้าเนี่ย ดูแลเหมือนลูกครับอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในครับ ก่อนที่ไปดูด้านหน้าแล้วส่องเบาะด้านหลังก่อนครับเบาะด้านหลังเนี่ยผมให้เนี่ยเกือบจะ100%ครับ เพราะงี้ครับ เพราะว่ารถคันนี้ใช้งานอยู่คนเดียว ด้านหลังแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับเต็มที่ก็วางกระเป๋าสัมภาระนิดหน่อยนะครับสวยๆเลยครับมาดูด้านหน้ากันครับ โอเค ด้านหน้าเนี่ยสังเกตง่ายๆเนี่ยฮะ scuff plate เนี่ยรถเป็นปี 14 เนี่ย มีรอยนิดหน่อยเองครับ ถือว่ารักษาดีมากครับรถอย่างนี้ ปกติไม่ค่อยเจออย่างนี้นะครับเอามาภายในนะครับ มาดูเลขไมล์กันครับ ไมล์สวยๆเลยครับ 81,071 กิโลนะครับ ไมล์สวยมากนะครับเนื่องจากคนนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ในยุคนั้นเนี่ย ตัวท็อปก็จะมีตัว paddle shift มาให้ครับ ตัว paddle shift มาให้ มี multifunction ที่พวงมาลัยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูภายในกันครับว่าสวยแค่ไหนนะครับแผนกล้องไปเรื่อยๆครับ ดูตามนิ้วผมเลยครับ สังเกตว่าจุดรอยขนมงขนแมวเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่ารักษาเป็นอย่างดี โอเคครับ ก็อย่างนี้เดี๋ยวสู้กับหน้ารถอีกทีครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ขอเน้นย้ำอีกรอบนึงครับ รถคันนี้เป็น MINI Cooper S Countryman นะครับ All 4 หรือตัวท็อปดีเซลในยุคปี 2014 นะครับ เป็น LCI เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็น Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับไมล์เพียงแค่ 11,000 นิดๆนะครับ เจ้าของมือเดียวนะครับ service ศูนย์ทุกระยะนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะครับ ที่สำคัญเคลือบแก้วมาตลอดนะครับ สภาพสมบูรณ์มากจริงๆ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเมื่อเข้าศูนย์แล้วเนี่ยอะไรที่ต้องเปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ ตามระยะเลยนะครับผมขอฝากไว้ด้วยครับ กับเจ้า MINI Countryman คันนี้นะครับ กับราคาเพียงแค่ 749,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อด้านล่างนะครับ เบอร์โทรศัพท์ Line ID ด้านล่างทั้งหมดนะครับ แล้วก็รบกวนลูกค้าท่านนะครับ ถ้าสนใจเพจเราครับ WB 36 garage กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจนิดนึงนะครับ วันนี้วินเนอร์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ รถสวยมาก ไม่ซื้อวันนี้ผิดหวังแน่นอน ที่สำคัญดีเซล All4 หายากแล้วหนึ่งเดียว
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned.